สวัสดีค่ะ น้องกัลยา สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับยายนับสวัสดีครับผม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าน้องละ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ได้ไปทำงานบ่ล่ะกัลยาได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ล่ะ ยายขึ้นอยู่เทิงบ้านยายจอย พรุ่งนี้กลับค่ะ พรุ่งนี้กลับ อยู่อีกวันหนึ่ง ขอบคุณนะคะ หิมะตกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ ตกเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกไปย่าง เข้างานบ่ายโมงครับจ้า ทำงานให้สนุกเด้อ ขึ้นปีใหม่ ตอนนี้10 โมงเช้าจ้า โอ้ทางบ้านกัลยา10 โมงเช้าเนาะทางยาย8 โมงครึ่ง8 โมงกว่าล่ะจะ9 โมงอะล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำงานวันแรกของปีแม่นบ่ล่ะ10 โมงเช้าทางบ้านน้องกัลยา ขอบคุณหลาย ๆ เด้อน้องล่ะ ขึ้นเพราะมีงานส่งเจ้านาย <laughs> ครับ <coughs> อีก 5 นาทีก็จะ 9 โมงแล้วที่เยอรมัน ขอบคุณนะคะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ <laughs> ขอบคุณ 2 ล้านดวงตา <laughs> ขอบคุณมากมาย เงินขึ้นยังครับ <coughs> เงินอะไรล่ะ เงินในนี่บ่ ยายมาอยู่บ้านยายจอย ขยับขึ้นเลย ขยับขึ้นเงินอันยูทูบแหมล่ะ หลังบ้านแหม พอยายจอยสอนยายหลายอย่าง แล้วก็ได้ความรู้หลายอย่าง เทคนิคทุกอย่าง ยายเป็นคนที่บ่ฮู้ตัดต่อคลิป บ่ฮู้ถ่ายคลิป เทคนิคการถ่ายคลิป ยายจอยสอนทุกอย่างเลย ที่ยายเฮ็ดอยู่บ้าน ยายก็เพียงแต่ถ่ายคลิปส่งออก แล้วก็ไปเบิ่งเขาซื่อ คลิปช็อตคลิปหยัง คือจั่งน้องว่าบ่ต้องสนใจอิหยัง ยายจอยบอกหลายอย่างล่ะ ได้ความรู้หลายอย่าง แล้วก็เงินหลังบ้านก็ขยับขึ้นล่ะ ลาวบอกไปถ่ายหิมะ มื้อคืนมันตกเนาะ ถ่ายนู่นถ่ายนี่นั่น ถ้าบ่ได้ยายจอย ยายก็สิซื่อบื้ออยู่พอปานนี้ล่ะ ในการเทคนิคการถ่ายคลิปถ่ายหยัง ค่อยๆ เรียนรู้ไป เพราะว่าลาวบอกหลายอย่าง คุ้มกัน <laughs> ลาวสิให้บอกทุกอย่าง <laughs> ต้องขอบคุณยายจอยแนะนำโน่นนี่นั่นสะหลายอย่างล่ะได้ความรู้หลายอย่าง ถ้าบ่ได้มาเยี่ยมมายามยายจอยยายก็สิขึ้นซื่อบื้ออยู่ผู้เดียวอยู่หั่นล่ะ เปิดตัวเอตัวหยังก็บ่เป็นในคลิปช็อต <laughs> อย่างว่าเจ้าของปึกก็ปึกคักปึกแหน่ <laughs> คลิปช็อตคลิปหยังสิเราก็บอกโหลดไว้โหลดไว้ น้องยุพินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หิมะตกหลายในทางบ้านน้องยุพินเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เฮ็ดงานไปเนาะน้องยุพิน <coughs> เฮ็ดงานไปจ้า พี่นัทพี่นัทน้องติ๋มสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องติ๋ม เป็นยังไงเนาะบ้านเฮาเข้าดาว ม่วนกันแซวซ่าแล้วเนาะจ้าเนาะ ยายมาเที่ยวยายก็เลยมาเจอหิมะพอดี ยายยุพินสวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณพี่นัทสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณน้องยุพินคนสวย ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจบ่จ้าบ่จ้า พี่นัทสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ น้องติ๋ม สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า ยายขึ้น30 นาทีเนาะจ้า มาเที่ยวบ้านยายจอยอยู่เตียงค่ะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานอยู่เตียง เพิ่งตื่นกันคือกันล่ะจ้านี่พอดียายจอยว่าไปถ่ายเอาคลิปเนี่ยพะนะ ยายยุพิน น้องกัลยาสวัสดี คุณน้องยุพินเด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจทุกเลยทุกพี่นัทสวัสดีค่ะผมสวัสดีปีใหม่จ้าน้องเสือ สวัสดีปีใหม่จ้า คุณติ๋มคุณติ๋มน้องกัลยาสวัสดีน้องติ๋มเด้อจ้าคุณติ๋มครับน้องกัลยาเนาะค่ะเนาะ น้องกัลยาเพิ่นก็เปิดบ้านใหม่น้องติ๋มน่าจะรู้แล้วเนาะจ้าเนาะน้องเป็ดยื่นมือเด้อผู้ใด บ่ทันรู้จักกะไปเยี่ยมไปยามกันได้เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้าน้องเสือน้องเสือ หรือว่าจะไปบ้านเก่าบ้านใหม่ได้เมิดเนาะค่ะเนาะ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวน้ำใจซึ่งกันและกันน้องเสือ เกษตรคันทรีสวัสดีค่ะ อะไรขาวๆเต็มเลยหิมะค่ะหิมะ หิมะปีแรกนั่นนะปีแรกหิมะตก อยู่ทางนี่แหละจ้ะคุณน้องกัลยาน้องยุพินทักทายด้วยจ้ะ น้องเสือก็ว่าพี่ยุพินสวัสดีครับ love love เออว้าวว้าวว่าสั่น
เจ้าคือบ่ใช่
มาขอเปิดว่าเป็นตรงใส่รหัส พี่ยุพินสวัสดีค่ะว้าวว้าวหิมะ อันนี้มันละลายแน่ละเด้จ้าเดี๋ยวเพิ่นเอาเกลือมาหว่าน แต่ช่วงแรกๆนั่นมันหนาวทั้งเหมือนมันก็ขึ้นน่ะจ้ะ มันเป็นกลางคืนอันนี้มันออกดำๆจักหน่อยเพิ่งเอาเกลือมาหว่านไว้เนาะค่ะ พี่ยุพินพี่ยุพินน้องเสือขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องติ๋มมาน้องเสือ สวัสดีปีใหม่ค่ะ น้องติ๋มกับสวัสดีน้องเสือนะคะสวัสดีปีใหม่บ้านผมเพียบเลยหิมะอากาศ ก็ติดลบ17ป๊าด อากาศติดลบ17พี่ติ๋มสวัสดีปีใหม่ครับน้องเสือกับสวัสดีปีใหม่น้องติ๋มนะคะเด้อฟังเพลงม่วนๆเนาะค่ะเนาะ ติดลบ17ป๊าดยายสิบ่ซอกตายพุติละ ขนาดนี้ก็ซ้ำนี่แล้ว <laughs> หนาวกลางหนาวแน่เนาะบ้านน้องกัลยา น้องเสือกับสวัสดีน้องติ๋มเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้9:02 นขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณมากมายคุณกัลยาสวัสดีปีใหม่ครับผม น้องกัลยาน้องเสือกับสวัสดีน้องกัลยาเนาะจ้าเนาะทั้งบ้านน้องกัลยาลบ17พะนะเสือลบ17องศาพะนะเนาะตกตลอด หิมะบ้านเรา รถสตาร์ทแทบไม่ติดพะนะ ป๊าด17องศาติดลบบ่เป็นธรรมดาได้ล่ะนี่ สตาร์ทรถก็บ่ติดต้องเปิดไออุ่นไอร้อนไว้ก่อนเนาะ รถย้ายแห่งนั้นตัวละเด็ดสบเล่เลย <laughs> รถเก่าอยู่พออยู่แล้วแหมขนาดหนาวซ้ำนี่แหมน้องกัลยา น้องแนวสวัสดีปีใหม่มาชมครับมาชมด้วยครับน้องแนวสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะขอบคุณมากมายเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจมาเบิ่งหิมะอยู่บ้านอยู่ทางนี้ล่ะจ้ะอยู่บ้านยายจอยเนาะ อันเราบอกว่าเจ้าสิมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี้ไปเบิ่งหิมะสิแม่ว่าซั่นมื้อ <laughs> อู้พี่น้องค่ะติดลบ17องศานี่ผู้ขานี่คือสิไปไสมาไสบ่ได้ดอก ยังติดลบไม่เยอะครับมันจะติดถึง35 my god ขนาดนี้17องศายังว่าติดลบบ่หลายอยู่ป๊าดพี่น้อง ทางง่ายอยู่นี่คันถึงขนาดนี้แล้วนี่ สิว่าแข็งเป็นซะบ่ แข็งไปเลยติ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆได้จักนาทีแล้วพูดเหรอ ขึ้นทักทายพี่ทักทายน้องมันติดลบไม่เยอะพะนะขนาด17องศาติดลบบ่หลายพะนะพี่น้อง
มันหลายขนาดใหญ่บ้านมันอยู่น้ำยายจอยอะไรยะ อยู่หนาว
กัลยา ยายจอยว่า ขัดสิติดลบหลายปานนั้นย้ายบ้านมาอยู่นำยายจอยปะนะ น้องแนวน้องแนวสวัสดีค่ะ ยายอยู่พินทักทายน้องแนวแล้วค่ะ เดี๋ยวจักนาทีแล้ว
โอ้ยมันขนาดนั้นขึ้นรถ มาอะไรแต่ละที่
ไม่สิได้ไปซื้อ
ท่านพ่อสิอีหยังเป็นเครื่องชั่วโมงน่ะ
สวัสดียายยุพินเกษตรคันทรีสวัสดีค่ะ คุณน้องยุพินกับทักทายคุณเกษตรเนาะค่ะเนาะ น้องแนวน้องแนว น้องแนวกับทักทายน้องยุพินสวัสดีครับคุณแนวสวัสดีปีใหม่ครับผมน้องเสือทักทายน้องแนวด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหัวใจปูปูค่ะ น้องแนวว่าสวัสดีปีใหม่ครับ ทักทายน้องเสือนะจ้ะขอบคุณดอกกุหลาบเด้อค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆเด้อน้องกัลยาขอบคุณเด้อล่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ15 นาทีแล้ว ขอบคุณหัวใจพลังบวกน้องเสือนะจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องตื่นขึ้นมาคันแม่นติดหลายติดลบหลายคือบ้านน้องกัลยาคือสิหนาวคักอยู่เนาะขนาด อากาศส่ำนี้มันติดลบส่ำใดบ่ทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ15 นาทีละ35 องศาขนาดแค่17ยังว่าบ่ทันหนาวบ้านน้องกัลยาพี่น้องเอ้ยผู้ขาก็สิอยู่บ่ได้ดอกเนาะหนาวคักหนาวแน่
อยู่เลยเก่าละ
มันก็สิชินไปชินมันเนาะแต่มันหนาวคักนี่ติดลบ35 องศามันธรรมดาเด้ ขอบคุณกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องผู้ใดมีธุระไปตื่นเช้ามา มีหยังเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้นะจ้าเนาะ มีธุระอะไรไปได้นะคะ
ผู้ใดมีธุระก็จะต้องเฝ้าไปเด้อมึงแน่นอนก็เด้อว่า
<laughs> มีใจว่า แม่จ้อยว่าน้องกัลยาว่าบอกว่าผู้ใดมีธุระอย่าฟ้าวไปเด้อพะนะ <laughs> มันบางอย่างนั่นก็ว่า <laughs> ว่ากับแม่จ้อยนี่เว้าดีพอดีแม่จ้อยนี่ เว้าดีคักนี่เพิ่นนี่ หัวใจกอดๆน้องเสือจ้า15 16นาทีละขึ้นทักทายให้มาเบิ่งหิมะตอนเช้าๆอยู่เยอรมันเสียพี่น้อง เกษตรคันทรีไปแล้วติ แล้วมาแป๊บหนึ่งลมพัดเรามา น้องยพินนอนอยู่เตียงเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นอนอยู่เตียงอ่ะ เฮ้ยยกโทรศัพท์เมื่อยติ
เรียนว่า
เฮ้ยมันเจ้าสิลุกไปกินข้าววัด
กินไปเขาวัดมื้อนี้
กินไปเขาวัดมื้อนี้น้องยุพิน หรือว่าห่อมาไปเอาใส่ตู้เย็น
อ๋อเบียร์ไว้แม่
ห่อมาเพียกว่าแน่กว่าอีข้าเน็ตแน่กินเนี่ย ยะน้องยุพิน ได้ปลาแดกบวงมาบ่แก้บวงอ่ะแก้บวงอ่ะ ให้แก้บวงมาจำบ่สิหนึ่งข้าวเหนียวทา ซุปหน่อไม้หน่อมีของแซ่บบ้านเฮามีบ่อยู่วัดฮือบ่ทันไปฮือพักช่วงปีใหม่อยู่ค่ะ <laughs> มาแล้วนอนบ่ทันตื่นอยู่เรานอนอยู่เตียงอยู่ก็สินอนกิมแต่นอนกิมหยังกิมหยัง นอนอยู่เตียงนี่กิมหยังน้องเอ้อพิน <laughs> กิมโทรศัพท์หรือกิมหยัง
บ่มันถึงเลิกเด้ กินอีหยังแท้
ไขแกงแถลงไขมามันสว่างได้กิมหยังนี่คือมันไปแล้วฟังว่าสมบูนี่ เออมากิมข้าวเดียวก็สิกิมไปเตื้อไปกิมทางไหนอีกบ่ กิมหน้ากิมหลังกิมมันถือเด้อกิมหลุยเด้อ
เขาออกยางเห็นบ่สวยๆมา
เออ
เขายางกันนะ
ไปย่างกันนี่แม่จอยเราเรียบร้อยแล้วแล้วคนไว้เนาะ ข่อยเป็นคนเยินเบิ่งท่าเต้น
เรือรถไป
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ18 นาทีผ่านไป <laughs> หัวเขาหวาเขาหวามาแล้วบัดนี้
25นะ
เออเอาแค่25 นาทีดอกเด้อพี่น้องเด้อบ่เอาฮอดเสียมซับดอก
อยู่มันหอดกัน
เออน้องอยู่มันฮอดได้เด้อพะนะพี่น้องอยู่มันฮอดได้เด้อผู้ใดมีธุระก็อย่าฝ่าไปพานาพุ่นแล้ว ที่แรกบอกเพิ่นฝ่าไปอย่างนี้บัดนี้ว่า เอาอดเอาสักคน25 นาทีพอตดบ่ทันเหยดอกพี่น้อง <laughs> คันมันสิคันตดสิเหยก็กำไว้ซะก่อนอย่าเอาไปปล่อยไว้มันสิเหยไว้ <laughs> เออน้องกระพินน้องกระพินกินหยังนี่กินหยังนี่ไขความออกมา ขอบคุณหัวใจกอดกอดน้องเสือนั่นละขอบคุณดอกกุหลาบแดงๆของปีใหม่เฮาเนาะมื้อนี้วันที่ 1วันที่ 2เฮาก็ถือว่ายังขึ้นใหม่ๆนะพี่น้องเนาะความสุขความเจริญให้ปังๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้เนาะความสิ่งบ่ดีความทุกข์ความเศร้าเอาทิ่มไปมันไปโลด ปีใหม่มานี่
บอกเพิ่นบอกของเสียง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮาก็ดีใจนะพี่น้องมีลมหายใจแล้วเนาะนอนตื่นขึ้นมาว่าเออมื้อนี้ข่อยมีลมหายใจบ่
บอกกับของน้ำ
<laughs> บอกแก่ของนำดอกว่า <laughs> โอ้ยบอกผู้ใดดอกก็บอกแก่ของนี่ล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามายิ้ม สวัสดีค่ะพี่นัท
เทถิ่ม
สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องแนนน้องแนนสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องแนน
แน่นทางไหน
น้องแนนอยู่อิตาลี
เออแน่นน่ะ
น้องแนนขอบคุณมากมายเลยจ้า เป็นยังไงล่ะหนาวว่าทางบ้านเจ้าน้องแนนแนนซี่เนาะน้องแนนซี่หนาวว่าหนาวว่าทางนี้ตื่นเต้นก็หิมะตีชีพากันลุกไปถ่ายคลิป <laughs> ตี 4ลุกไปถ่ายคลิปยังวะ ตี 4ถ่ายคลิปพี่น้องยายแกว่าเจ้าสิมานอนหลับตาสิหยังอยู่นี่มาเถอะแม่พะนะไม่หยังแต่งยาวๆนั่นแมงเมาตัวน่ะพะนะ <laughs> ข่อยก็ว่าแมงเมาหยังสวัสดีทุกท่านค่ะ น้องแนนซี่นะคะเนาะน้องเกสรเราก็ปลุกข่อยน้องยายจอยสิมานอนหลับทับสิทธิ์หยังอยู่นี่พุ่นน่ะแมงเมาแตกลืมๆอยู่เสาไฟอยู่พะนะข่อยก็ใส่เกซื้อแมงเมาอยู่ไสข่อยก็ไปหาเบิ่งแมงเมามันก็บ่มีพี่น้องบัดที่เนี่ยอันหิมะตกมาเนาะเลิฟเกตขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแนนค่ะข่อยก็ไปเบิ่งมันก็ไปตอมเสาไฟหรือพี่น้องบินบึมบึมเยอะสวัสดีรอบบ้านเด้อค่ะเด้ออันคุณย่าจอยอีสานแฟมิลี่หรือว่าเกสรนะคะเนาะบ้านร่องเล่าพี่น้องบัดไปเบิ่งหยังแตกยาวๆลงมารอสายไฟนี่ตัวเขาเอิ้นแมงเมาฝรั่งพี่น้องมันก็เป็น
ตีเองนั่นแหละ ถ้าตะนังตะอานซื่อ
เป็นคือแม่งอันเมาอีหลีน่ะแหม <laughs> ข้อยก็ ยายจอยสวัสดีปีใหม่ครับน้องเสือสวัสดีปีใหม่ยายจอยจ้ะ
เดี๋ยวเขียนให้เห็นไหม
โอ้ยเป็นพิมพ์ทรยศ สวัสดี <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องเสือกับทักทาย ยายจอย คุณแนนซี่สวัสดีค่ะน้องเสือกับทักทายน้องแนนนะจ้ะ อันหิมะตกหนามากค่ะติดลบเท่าไหร่คะ ติดลบไปเยอะจอย น้องแนนซี่สวัสดีค่ะ ทางบ้านยายนี่ว่าท่านได้ติดลบหลายดอกหลาก็สิประมาณอยู่1หรือ2นี่ละมั้งเพิ่งตกเมื่อคืนนี่ถ้าหิมะตกนี่จะบ่หนาวปานใดเนาะ ถ้ามันอากาศมันเย็นๆที่เป็นน้ำแข็งจะติดลบหลายล่ะ สวีเดน กันค่ะ <laughs> สวัสดีเช่นกันค่ะน้องเสือ เท่ากันค่ะน้องแนนว่าเท่ากัน แต่ไม่มีหิมะว่าซั่นน้องว่าไม่มีหิมะ อีก1 นาทีก็สิลงเวทีดอกจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ้าขอบคุณกำลังแรงใจขอบคุณน้องกัลยา คุณนกคุณนกสวัสดีจ้าเป็นยังไงแห่งวะละเข้าดาว ฟื้นไป ฟื้นไปเนาะขอบคุณกำลังแรงใจ หัวหน้าดีจ้า สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนเด้อจ้า อีกนาทีเดียวยายก็สิลงแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าขอบคุณน้องกัลยา ขอบคุณน้องเสือ น้องมาน้องอายุพินน้องแนน คุณนกยายจอย ขอบคุณเกษตรคันทรีนะจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ปีใหม่นี่ยายก็มีหยังหลายดอกจ้าก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ได้ร่ำรวยๆ ทุกซองทุกไลค์ก็ให้ปังๆเนาะค่ะเนาะทุกซองแรงใจก็ให้ปังๆให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องสิ่งใดดีๆก็ให้ไหลเข้ามา เงินทองไหลมาเทมาสิ่งใดบ่ดีก็ทิ้งมันไปเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินจ้าปวดแขนเลยนอนจ้อยว่าซั่นคุณว่า คลิปนี้ยายก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า